สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรนจะมาสาธิตวิธีการทำขนมผักกาดค่ะ ขนมผักกาดนะคะเป็นอะไรที่เรนชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ และสามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ
Ingredients ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ We're gonna put the measurements in the description box below. อัตราส่วนจะอยู่ในกล่อง description นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ
เริ่มแรกเลยนะคะนำหัวไชเท้านะคะมาปอกเปลือกให้หมดเลยนะคะล้างให้สะอาด หลังจากนั้นนำไปขูดฝอยนะคะด้วยเครื่องไฟฟ้าก็ได้นะคะหรือจะเป็นที่ขูดมะละกอก็ได้หรือถ้าไม่มีจริงๆนะคะใช้สับหยาบๆก็ได้นะคะ สำหรับกุ้งแห้งนะคะล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็นำมาแช่น้ำเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เขานิ่มตัวลงนะคะแล้วก็นำมาสับนะคะแต่จะใช้แค่ส่วนเดียวก่อนค่ะ สำหรับเห็ดหอมก็เช่นกันนะคะนำมาแช่น้ำนะคะให้นิ่มตัวแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ในกระทะนะคะเปิดไฟเป็นไฟกลางนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปหลังจากนั้นนะคะใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้เข้ากันนะคะไปมาจนมีกลิ่นหอมนะคะแล้วเริ่มเปลี่ยนสีเล็กน้อยค่ะพอเปลี่ยนสีแล้วเรียบร้อยนะคะให้ใส่กุ้งแห้งสับของเราลงไปตามด้วยเห็ดหอมนะคะผัดทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะเราจะทำการปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอมฟุ้งนะคะแล้วก็ปิดไฟนะคะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ในอีกหนึ่งกระทะนะคะใส่หัวไชเท้าขูดฝอยของเราลงไปเปิดไฟเป็นไฟกลางอ่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะผัดไปผัดมานะคะจะเห็นได้ว่าหัวไชเท้าของเราเนี่ยจะมีน้ำออกมาเยอะๆเลยนะคะน้ำนี้นะคะหลายๆคนอาจจะคั้นออกนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะฝาดหรือจะขืนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วค่ะเวลาเราต้มหัวไชเท้าให้สุกเลยเนี่ยนะคะน้ำของหัวไชเท้านะคะจะมีรสชาติที่หวานมากๆเลยนะคะเหมือนที่เขาเอาไปต้มซุปเนี่ยนะคะ จะไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องคั้นออกหลังจากนั้นนะคะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยแล้วก็เกลือนะคะผัดไปผัดมาอย่างนี้นะคะจนเห็นได้ว่าหัวไชเท้าของเราเนี่ยมีลักษณะที่ใสและสุกนะคะจะใช้เวลาประมาณห้านาทีค่ะ ในระหว่างนั้นนะคะเรามาเตรียมส่วนผสมของตัวแป้งนะคะก็จะมีแป้งสองชนิดของเรานะคะรวมไปถึงน้ำอุ่นนะคะแล้วทำการคนให้เข้ากันเลยนะคะพอคนเข้ากันเรียบร้อยนะคะหัวไชเท้าของเราก็นิ่มตัวลงแล้วนะคะเทแป้งส่วนผสมของตัวแป้งนะคะลงไปในกระทะนะคะแล้วก็คนอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเป็นก้อนได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะทำการกวนนะคะเจ้าตัวแป้งกับหัวไชเท้าของเราเนี่ยนะคะจนให้ค่อนข้างที่จะล่อนออกจากกระทะนะคะแล้วแป้งเนี่ยจะมี ลักษณะที่ใสมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเรียบร้อยนะคะ เราจะเทตัว กุ้งแห้งนะคะ กับเห็ดหอมที่เราผัดลงไปนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จนะคะ เราจะโรยด้วยน้ำมันพืชอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขานะคะเนียนนะคะ แล้วก็ใสมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นทำการปิดเตาไฟค่ะ พอปิดเตาไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ในถาดที่ทนต่อความร้อนเนี่ยนะคะ เราจะใส่ขนมผักกาดของเราลงไปนะคะ แล้วถ้าหน้าเขายังไม่เรียบนะคะ สามารถเติมน้ำมันพืชลงไปได้นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนของเราเนี่ยปาดหน้าเขานะคะ เพื่อจะให้เรียบเนียนสวยค่ะ ถาดที่ลินใช้นะคะ เป็นขนาดประมาณ หกคูณเจ็ด นิ้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาโรยด้วย ถั่วลิสงนะคะ ที่ต้มสุกแล้ว แล้วก็เห็ดหอม รวมไปถึง กุ้งแห้งนะคะ ที่เราเหลือไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วก็มาพยายามกดๆเข้าไปในตัวแป้งนะคะ แล้วเราจะนำขนมผักกาดของเราไปนึ่งนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจาก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ ขนมผักกาดก็เราสุกแล้วนะคะ แล้วก็มีลักษณะที่สวยงาม แล้วก็หน้าเนียนเรียบมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการทานแบบนิ่มนะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ แต่รินนะคะ ต้องการที่จะนำไปทอดนะคะ ถ้าจะให้ดีเลยนะคะ ต้องทิ้งให้เขาเย็นสนิทนะคะ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะ แล้วทอดในวันรุ่งขึ้นค่ะ สำหรับวิธีการทอดนะคะ รินทิ้งขนมผักกาดของรินไว้นะคะ ข้ามคืน รินก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นๆนะคะ เป็นแผ่นๆ หนาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในกระทะเปิดไฟเป็นไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป นำขนมผักกาดของเราค่ะลงไปทอดเลยนะคะ ให้มีสีน้ำตาลทองนะคะ ทั้งสองด้านจะใช้เวลาประมาณ ห้า นะคะ ถึง เจ็ด นาทีนะคะ ต่อด้านนะคะ ในระหว่างนั้นนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็ ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันงา น้ำส้มสายชูพริกตำนะคะ น้ำตาลทรายแล้วแต่ตามชอบนะคะ ใส่ลงไปรวมกันคนให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้น้ำจิ้มอร่อยๆนะคะ ไว้ทานกับขนมผักกาดค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยฝอยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ
And if you've made something from our recipe, don't forget to share a photo of it on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks.
รินหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของรินนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ
แล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆที่ทุกๆคนทำตามสูตรคุณรินด้วยนะครับ ส่งมาได้ทุกระบบเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ hashtag ที่ RinsCookbook ด้วยนะครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกรินได้นะคะ ที่ rins cookbook dot blogspot dot com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!